สวัสดีครับ โอเคมินิมินิ
เฮ้ยตอนนี้เราไม่ได้พักเที่ยงสิบเหมือนเดิมแล้วนะเว้ย
มินิมินิเชี่ยอะไรวะ กูไม่เข้าใจชื่อเกมอ่ะมินิอะไรวะ
มินิโมตา
จะโมต้าโมโต้
ไม่ใช่โมต้า
ตรงมินิโมม่าปะ
โมมาก
มินิมาม่า
มึงอัดคลิปอยู่สัตว์
เชียงเม่ง
ใช่
มาเลย
มินิมาม่ากันเช่นเคยอ้าวแล้วแล้วไอ้ฟอกอะ
มาไฟกัน
ฮะ
วันนี้อยู่กับด่านที่
แม่ด่านคลาสสิกปะด่านแรกปะ
ด่านแรกเลย
โอเคเขาเรียกว่าด่านคลาสสิกในตำนาน
สวัสดีแม็กสวัสดี
<laughs> กูหยุดพูดเลยอะ
เกิดการจราจรขึ้น
เดี๋ยวการจราจรเดี๋ยวกู
จราจรเหรอ
อุ้ย
เดี๋ยวกูไปเสือก
จราจรเหรอจราจรเหรอจราจร
มามามา
เดี๋ยวกูไปเสือก
เหรอ
มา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 
กูไปเสือกได้เยอะเลยวันเนี้ย วันนี้เสือกได้เยอะเลยล่ะ
จราจรเหรอจราจรเหรอ จราจรเหรอ
นี่ใครอยู่ข้างล่างเนาะ
ยี่ ยี่ต้นเกือบตายแล้ว
ใครอยู่ข้างล่างเนาะ ใครอยู่ข้างล่างเนาะไอ้แม็กมีลูกซองด้วยว่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเกิดจราจร
ฟิว
อยู่แถวนี้กัน
ไฟมันโฮ
เฮ้ยเหี้ยระเบิดใครวะ
ไฟมันโฮ โคตรทุเรศเลยไอ้เหี้ย
กับผมคือ
ไซเดอะสเกลิตันใช่ไหม
เฮ้ยแอ
ไอ้เหี้ยเป็ดไอ้เหี้ยเป็ดไอ้เหี้ยแม่ง
สไนก็สไนเหอะไอ้เหี้ยเจ็บชิบหายเลย
เหี้ย
ฮะ
โดนปะวะ ยิงสุ่มไปไม่รู้โดนปะวะ
ยิงกูตายไปเนี่ยเอื้อ
นี่ไง
สัตว์
เอาไงเอาไงเอาไง
ระเบิด
เจ็บมั่งละมึงมันต้องเจ็บมั่งละมึงมันต้องเจ็บมั่งละมึง
เอาไง
เฮ้ยใครย้ายใครมี sniper กูจะไล่ฆ่ามันหุ่นเลย
ก่อนให้กูไม่ซ้องก่อน
เอ้ยกูไม่ใช้ sniper อะกูไม่ใช้ sniper ละ
เอา sniper กูคืนมา
ป้อง
ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ
ป้อง
สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ย
โมกูด้วย
ไก่เหี้ยครับ
ผมต้องมานั่งกัน
ตายเออ
นั้นติดมึงแบบ อยู่ตรงไหนกัน
Headshot
มันอยู่ข้างบน
ข้างบนตรงไหน
ข้างบนตรงไหน
เฮ้ยเห็นปืนไฟฟ้า
กูว่าเห็น
อืมกูรู้นะว่าใครอยู่กัน
สัตว์หมดแล้ว
อืม อืม ไอ้พัดมันอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องมาหากูอะไร
อ้าวไอ้เหี้ย
ต้นเกมเมอร์คิวแม็กเอาซิปหายแล้ว ต้นท่าจะได้ของดีนะ
ของดีเหี้ยอะไรกูได้ปืนนี้กูได้ปืนนี้กูได้ปืนนี้
อ้าวชิบหาย มึกหมด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตกแบบ
กูไม่อยู่กับพวกนี้แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตาย
กูตก ตายอ่ะ
เลือดครึ่งเลือดกูมีเต็มหลอด เลือดกูมีเต็มหลอดวะโทษทีนะ
แล้วไงกูอยู่ที่โหล
อยู่ตรงไหนล่ะ
กูกูจะบอกให้โง่เหรอครับไอ้เหี้ย บอกให้โง่เหรอครับ
นี่ไง
อืมชิบหายแล้ว
มาเด้
ชิบหายแล้ว
ถ้ามึง
โอ้ยไอสัตว์ ใครวะ
อืมอืมมึงขว้างระเบิดดิแน่จริงกูลองขว้างระ อีเหี้ยเฮ้ยกูลืมไป มีโล่เย็ดดอก
ไม่ได้โง่นะ
เหนียวเหนียวเหนียว
สไนกู
มีแต่ลูกซองสไนหาย
ทำไมแม่งแหลกวะกู
อ่า
อ้าวลูกซองกูหายไปไหนวะ
ลูกซองกู
เน็ตด้วย
ใช้ลูกซองสีชมพูได้
เอ้ยไอเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พาถ้ามึงตายมึงก็โคตรกากเลยอะ ไม่ใช่เน็ต
ชิบหายเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยตานี้เรามาโหดได้อยู่
ผมไม่อยู่สักพักอาจารย์มาบอกปรับสายที่ไปเรื่อย
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แม็กแม็กพอดีแม็ก เฮียแพ้คากูเฮียแม็กนะเนี่ย
เฮ้ยไอเหี้ยไอเหี้ย
ไปแดกซะ
เต็มเต็ม
เรียบร้อยเฮียลอย บัคเคนฟลายเลยอยากใส่เพลงเหลือเกิน
ให้ลองมาดิ
เฮ้ยสวัสดีสัตว์
กูไม่ให้ปืนบ๊ายบาย
มึงอะตายเหี้ยตายกู
เหี้ย ตกแมปตายโคตรฮา
บวกปืนทิ้งเอาไงอ่ะ ไอ้ที่แม็กมีเลเซอร์นะครับ
อืม
ตายแล้วไอ้เหี้ย อ้าวเหรอ
อ้าวใครฆ่ามึงวะแม็ก
มีตัวเดียวในโลกครับที่ไล่เก็บคิวขนาดนี้
โอ้ยเฮียไอ้นี่กูต้องขอบคุณขอบคุณมึงอ่ะ
อ๋อมีเลเซอร์ใช่ไหมได้ฮะได้ฮะได้ฮะกูจะจอมึงเลยกูจะจอมึงเลย
ลาก่อนเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ทำไมพวกมึงชอบตายพร้อมกันวะ
คอยดูเดี๋ยวกูจะเกิดที่เดียวกับไอ้เฮียนิก กูเกิดมาปุ๊บกูหันซ้ายหันขวารอเลยนี่
นี่ไอ้เหี้ย นี่กูว่าเลย
นี่ไง
โอ้โห มึงยังจะทิ้งระเบิดอัดหน้ากูอีกได้เหี้ย ว่ามึงเกิดกูเกิดใกล้ๆพัดอีกแน่เลยเหี้ยเอ้ย
กูเกิดมาปุ๊บกูบินหนีก่อนละไอ้สัตว์ไม่มา
อืมมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูหันซ้ายหันขวาอยู่ตรงนี้จริงด้วยเหี้ย เกมนี้มันเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยแม็กแม็กไอ้สัญญายิงกู
ไหนไปไหนวะอืออือ
จะไปไหนกูไม่สน
กี่โมงแล้วต้น
กูขอนะอันเนี้ย
สัตว์
อันเนี้ยกูขอนะอันนี้กูขอนะ อันนี้กูขอนะ
กูให้มึงเลยกูให้มึงเลย
กูไม่เอา
กูให้มึงเลย
อ้าวใครเข้ามา
เก็บไปสิบจังหวะนี้
มีแต่ไม่ให้อ่ะ
คลิปนี้ต้องชื่อว่าในที่สุด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ในที่สุดกูก็ยิงคนอื่นเขาได้มากสักทีนะอีอ่ะ
เดี๋ยวกูจะไปฆ่ามึง
หลายคลิปแล้วที่ผมโดนเขายิง
ไอ้เหี้ยจะขึ้นเรือกูหน่อยไปละ
แล้วก็ตายห่ากันซะก่อน
อย่ายัง
พอ
ยัง
เยดโด
ล่วงกันไปเลยละ
ยัง
เยดโดเยชิโอโคปืน
ยังอี
ป้องป้อง
วิทย์
ไอ้เหี้ยต่อ
สมน้ำสมน้ำหน้า กูกำลังไต่แมปขึ้นอยู่เลย
ไอ้สัตว์อย่างน้อยกูก็ได้ทิ้งปืนเลเซอร์
อ๋อแม็กว่าเดี๋ยว